สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องน้องหมาพาตะกุยใหม่แล้วนะคะ วันนี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะ เป็น อี พี ที่สองนะคะ ฝนตกแรงมากดูน้ำไหลมานะคะ น้ำฝนนะเพื่อนๆ มันไหลมาเจิงนองปิดทางเข้าสวนย่าเลย ย่าเป็นผู้ประสบภัยนะจ๊ะ ไม่มีน้ำไม่มีทางเข้าสวนนะจ๊ะ เดอะแก๊งของย่าก็ยังอยู่นะคะเดอะแก๊งของย่าก็มาเล่นน้ำฉ่ำปอดไปเลยจ้า ของชอบของเขาเลย นี่จ้าเพื่อนๆ น้ำเจิงนองไปทั่วเลยจ้า เดอะแก๊งวิ่งเล่นตื่นเต้นจังเลย ย่าก็ตื่นเต้นไม่แพ้พวกเขาเลยจ้ะ เพื่อนๆ นี่ นะคะ นะคะ ฝนก็เริ่มซาแล้ว แต่น้ำก็ยังไหลมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยจ้า แรงมากออกไปได้ออกไปข้างนอกไม่ได้เลย ติดฝนอยู่นะจ๊ะ ติดทาง ทางปิดอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวแก๊งของย่า มาเล่นน้ำมาเล่นน้ำ ตามย่ามาเล่นน้ำ นี่ ความสุขเล็กๆ ความสุขเล็กน้อย ของพวกเขา นี่เป็นประวัติศาสตร์ในการตกเลยจ้าตกไว้ ตกหนักมากแป๊บเดียว แต่ว่าแรงมากเลยมองไม่เห็นทางเลยจ้า เพื่อนๆ นี่ อุ้ยตกใจ ตกใจจ้ะตกใจ ป้าป้าป้ากลับได้แล้วกลับได้แล้ว นี่ทาง ทางไปสวนหญ้าโดนน้ำ โดนน้ำสะ ทางหมดแล้ว เอากรวดเอาหินของหญ้าออกมา เหลือแต่ เหลือแต่ขี้โคลนไว้ให้ นี่จ้ะ ดูน้ำไหล ดูไหล ไหลไหลไหลเดี๋ยวแก๊ง เดี๋ยวแก๊งของเราจะข้ามคลอง โอ้ยยังเล่นกันนัวเนียนัวเนียกันเลย โอ้ยโอ้ยเล่นน้ำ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  ความสุขของเขาจริงๆ เล่นน้ำเล่นน้ำเล่นน้ำ อืม น้ำไหล ไม่ได้เห็นบ่อยๆนะจ๊ะเพื่อนๆไม่รู้กี่ปีเราจะได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้อีก ตกใจหมดเลยย่า เห็นน้ำแบบนี้ก็ตกใจไม่รู้น้ำคลองเป็นยังไงมั่ง เราก็ยังไม่ได้ไปเห็นน้ำคลองเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ อืม จ้ะ ไปไว้ไปไว้ขึ้นไปไว้ เดินเลาะ เดินเลาะจ้าเดินเลาะจ้า เดินเลาะไปเรื่อยนะจ้าเล่นน้ำเล่นน้ำ เล่นน้ำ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  เล่นน้ำกับเด็กแข้ง อืม ไม่รู้ลำไยย่าเป็นไงมั่ง ไม่รู้ลำไยย่าเป็นไงมั่ง อีกสวนหนึ่งยังไม่ได้ไปเลย ฝนตกอยู่ ฝนตกอยู่นะจ๊ะ เขายังไม่ได้ไปว่าจะไปดูเหมือนกัน ฝนตกหนักมากหนักส่ง ออกพรรษาปีนี้สุดยอดเลยฝน กลับบ้านกลับบ้าน เพื่อนๆป้าป้าลูกป้ากลับบ้านเราไปกินข้าว วันนี้พ่อคอยแล้ว ไปไหนกันเนาะ ไปไหนกันเนาะ มาแล้วแล้ว มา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  เสียงอบเสียงอึ่งร้องแล้ว ริมทาง มามามาแล้วแล้ว โอ้จะพากันไปทางไหน โอ้เพื่อนเพื่อนรู้เลยพาไปลงคลองเด็กๆไปคลองแน่เลยฝั่งนู้นน่ะ อุ้ยจะไปทำไมอีกตรงนี้ยังเป็นคลองอยู่แล้ว นี่ บรรยากาศตามทาง นี่เพื่อนๆเด็กๆไปละ ไปตามเอ่อ ตามใจของเขาจินตนาการไป เราก็จะเดินกลับ ไง มาเร็ว ไปกลับบ้านลูก ไปลูกไป สนุกมากเลยใช่ไหม เล่นฝนสนุกมากเลยใช่ไหมเนี่ยมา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  เร็วเร็ว เร็วเร็ว มาเร็ว ไหนอะ ชาไทยอยู่ไหน ชาไทยอยู่ไหน มานำทะนำทาง นี่ นำทางนะจ๊ะ โกโก้ของเรา โกโก้ของเรา นำทางกลับบ้าน คอยมั่งดิ คอยมั่งดิ คอยหน่อยไม่ได้เหรอ ไปไหนอีกอะไม่เข้าบ้านเหรอ เข้าบ้านได้แล้วมั้งเนี่ยเล่นตั้งนานแล้วนะเนี่ย ป้าเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน ไปไหนแล้ววะ ตาเอ ตาเอ ชาไทยไปทางไหนอะไปลงคลองแล้วมั้งเนี่ย น่าจะไปนั่งดูน้ำที่คลองอะน้ำขึ้นอย่างเงี้ย ลงคลองแล้วป่านนี้ชอบ ชอบชอบชอบ นั่งดูน้ำไหล อ้าววิ่งมาแล้ววิ่งมาตามหลังเลย วิ่งมาตามหลังเลยสนุกไหมลูกอู้สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ สนุกไหมฝนตกหนักอย่างนี้สนุกไหม ฮะ สนุกเปล่า ฝนตกหนักๆเงี้ยสนุกไหมไปเข้าบ้านพอแล้วหนาว ไป ไปไปเข้าบ้าน ไปเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเดินมา เดินมาเร็วเร็ว ไปเข้าบ้านเรา ไปเข้าบ้านเดี๋ยวพ่อใส่ข้าวให้กินนะจะได้นอนหาที่นอนอุ่นๆเลย หาที่นอนอุ่นๆเลย ตรงไหนมีที่นอนมั่ง ตรงไหนมีที่นอนมั่งวะเนี่ย วันนี้มีที่นอนตรงไหนมั่งเนาะ ให้นอนได้อุ่นๆมั่งเนาะ มีที่นอนตรงไหนมั่งเนาะ นอนอุ่นๆจ้า <laughs> มีแต่น้ำเจิงไปหมดเลย มีแต่น้ำเจิงไปหมดเลยนะจ๊ะ ตัวอื่น ตัวอื่นไปทางไหนหมดแล้วไปเล่นน้ำไปเล่นน้ำอ่ะ โอ้เดี๋ยวแก๊งของย่ามาหลบอยู่ตรงนี้เองเป็นไงมั่งลูกเป็นไงม่วงหนาวหนาวไหมหนาวไหมลูกหนาวไหมหนาวไหมคะหนูหนาวไหมลูกโอ้ยไม่มีที่นอนเหรอลูกไม่มีที่นอนกันเหรอโอ้ยไม่มีที่นอนกันนะคะ มารวมกันอย่าทะเลาะกันนะลูกนะอย่าทะเลาะกันนะ อย่าทะเลาะกันนะ ไม่ทะเลาะกันนะลูกนะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันประสบภัยด้วยกัน เราอยู่ในระหว่างการประสประสบภัยนะจ๊ะเพื่อนๆ
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
เราอยู่กันนิ่งๆนะจ๊ะ ไอชาไทยกับโกโก้อยู่ไหน
คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้าเพื่อนๆกับวัน
ชาไทยกับโกโก้อยู่ไหนเนี่ย
วุ่นวายฝนตกหนักจ้ะกับเด็กๆตึกแก๊งของย่ามีความสุขไปแบบนึงวันนี้
ฮะเพื่อนๆนี่บรรยากาศฝนตกนะคะเดอะแก๊งของย่า นี่ไปหาโกโก้กับชา
สวัสดีจ้า